Welcome to Auto Pulse MiG สี่สิบเอ็ด ยังคงถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานในโลกการบินทหารยุคใหม่ เพราะในยุคที่สงครามไม่ได้อาศัยแค่กองทัพภาคพื้นดินหรือเรือรบอีกต่อไป ความได้เปรียบทางอากาศและอวกาศใกล้โลกกลายเป็นสิ่งที่ตัดสินชัยชนะได้ทันที เครื่องบินรุ่นนี้จึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเพียงแค่เครื่องมือในสนามรบ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่ารัสเซียยังสามารถแข่งขันกับมหาอำนาจอื่นๆ อย่างสหรัฐอเมริกาและจีนได้อย่างสูสี ในความเป็นจริงนั้นเครื่องบินที่สามารถทำความเร็วถึงแมคสี่หรือแมคห้าได้จะทำให้ทุกประเทศรอบข้างไม่สามารถเพิกเฉยได้เลย เพราะนั่นหมายความว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วไปแทบไม่มีเวลาในการตอบสนอง ประเด็นที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกพูดถึงอย่างมากคือความสามารถในการบินขึ้นไปสูงกว่าขอบเขตของเครื่องบินรบทั่วไป ซึ่งระดับความสูงที่มากกว่า สามสิบ กิโลเมตรจากพื้นโลกนั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้นักบินสามารถตรวจการได้กว้างขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้เครื่องบินรุ่นนี้ทำงานร่วมกับระบบอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการสกัดกั้นดาวเทียมและขีปนาวุธได้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการบินในระดับสูงเช่นนี้ยังทำให้เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากขึ้น การเข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็วโดยแทบไม่มีการแจ้งเตือนคือสิ่งที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นภัยคุกคามที่แท้จริง ในด้านอาวุธที่ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกคาดหมายว่าจะติดตั้งนั้นมีความหลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม และแม้กระทั่งเทคโนโลยีเลเซอร์พลังงานสูงเพื่อใช้ยิงเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นี่ไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริงเพราะรัสเซียเคยเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการพัฒนาอาวุธประเภท Directed Energy Weapon ที่สามารถใช้ได้ในสนามรบยุคอนาคต หากสิ่งเหล่านี้ถูกติดตั้งจริง MiG สี่สิบเอ็ด จะกลายเป็นมากกว่าเครื่องบินรบ แต่มันจะเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่ป้องกันภัยได้ทุกระดับ เมื่อพูดถึงระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยนักบิน สิ่งที่โลกการบินสมัยใหม่ไม่อาจขาดได้คือการผสานระบบ เอ ไอ และคอมพิวเตอร์ช่วยตัดสินใจเพราะในความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก นักบินแทบไม่มีเวลามากพอที่จะคิดหรือกดปุ่มควบคุมทุกอย่างด้วยตนเอง ระบบคอมพิวเตอร์บน MiG สี่สิบเอ็ด จึงคาดว่าจะเป็นหัวใจหลักที่คอยจัดการข้อมูลจากเรดาร์ ดาวเทียม และสัญญาณเตือนภัยทุกทิศทางแล้วนำเสนอให้นักบินเข้าใจได้ภายในเสี้ยววินาที ระบบผู้ช่วยนี้จะทำให้เครื่องบินสามารถรับมือกับภัยคุกคามหลายเป้าหมายพร้อมกันโดยที่นักบินไม่ถูกกดดันเกินไปจนพลาดพลั้ง ความสะดวกสบายของห้องนักบินแม้จะไม่ใช่จุดสำคัญที่สุด แต่ก็เป็นเรื่องที่วิศวกรให้ความสำคัญไม่น้อย เพราะการบินในความเร็วสูงและความสูงที่มีแรงดันแตกต่างอย่างมากส่งผลโดยตรงต่อร่างกายมนุษย์ การออกแบบเก้าอี้นักบินระบบช่วยหายใจและระบบปรับแรงกดในห้องโดยสาร จึงต้องทำอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่านักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายชั่วโมงโดยไม่เสียสมาธิ ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่นนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นสภาพแวดล้อมที่ออกแบบมาเพื่อรองรับมนุษย์ในการเผชิญหน้ากับความเร็วและแรงกดที่มหาศาล หากมองในเชิงเศรษฐศาสตร์การทหาร ราคาของ MiG สี่สิบเอ็ด อาจสูงมากแต่สิ่งที่กองทัพจะได้ตอบแทนคือความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับที่คู่แข่งต้องคิดหลายครั้งก่อนจะท้าทาย รัสเซียอาจไม่ได้ผลิต MiG สี่สิบเอ็ด จำนวนมากเพราะต้นทุนที่สูงแต่การมีเพียงไม่กี่ลำก็เพียงพอที่จะสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้แล้ว นี่คือการลงทุนที่มากกว่าเรื่องตัวเลข แต่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์พลังอำนาจ และความมั่นใจในการป้องกันอธิปไตยของประเทศ